มีปัญหาเรื่องข้อเข่านะคะ ข้อเข่าอักเสบ นะคะ ปวดตุบๆอยู่ตลอดเวลานะคะทำให้เรานอนไม่หลับนะคะแล้วก็ เวลาเราเคลื่อนไหวเดินหรือเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ย ก็จะมีเสียงกรอบแกรบอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ก็เป็นปัญหาทำให้เราใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยไม่สะดวกนะคะเพราะการปวดเราจะปวดอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ได้ทดลองใช้เจ็ดวันนะคะ ประทับใจมากๆที่ว่าประทับใจมากๆนี่คือสามวันแรกนะคะ ที่ได้ดื่มไปนี่เสียงกรอบแกรบหายไปเลยนะคะแล้วก็ อาการปวดก็ทุเลาลงนะคะ ทำให้เรานอนหลับสบายมากขึ้นแล้วก็ ใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ก็ขอแนะนำนะสำหรับ คนที่กำลังมองหาอาหารสุขภาพนะคะที่จะบำรุงข้อต่อแล้วก็กระดูกเส้นเอ็นต่างๆนะคะตัวนี้เลยค่ะ Hori S Collagen